น้องมอสมัดจุกอ่าเห็นบอกว่าคู่นี้นะมอสมัดจุกแล้วก็น้องไมายหรือว่ายายไมายคู่นี้เป็นไง
อืม โอ้โห ปีทองพี่
โอ้โหโอ้โหเป็นไงเขาขึ้นแทนอินฟูจากอินฟูคิวทองแล้วก็คนดังของปีเลยก็ว่าได้นะคะมาที่ช่อง Workpoint ของเราแล้วเขาก็มีโปรเจกต์กับเราด้วยไงนะคะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจริงหรือเปล่านะที่แบบขึ้นแทนซุปตาที่แบบใครก็อยากมาทำคอนเทนต์ด้วยล่าสุดเบลล่าเออนะคะลองไปถามหน่อยทั้งคู่จ้า
อืม ครับ ถามเลยครับ
ก็ต้องขอขอบคุณที่แบบเห็นว่าแบบพวกเรามีศักยภาพ
ซีรงซีรีส์นี่ feedback ดีมาก
ใครที่แบบเอ่อมีผลงานอะไรอย่างเงี้ยจะออกซิงเกิลหรือจะมีแบบหนังซีรีส์ก็จะมาแบบโปรโมทที่ช่องเรา ก็เจอกันยาวๆเลยที่ Workpoint
ตอนนี้เรียกว่าขึ้นแท่นเป็น influ ที่แบบมาแรง
ใช่ใช่ตอนนี้ก็คือถือว่ามาแรงค่ะ
ดาราแต่ละคนเนี่ยขอคิวพวกเรานานไหม
ส่วนมากก็คุยกันแบบว่าสล็อตว่างพอดีอย่างเงี้ยก็ได้เลย แต่บางทีก็แบบอาจจะต้องแบบรอคิวกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยกันเป็นช่วงๆมากกว่า
on air แบบไม่กี่นาทีแต่ถ่ายจริงอะนานไหม
ไม่นาน
ก็ไม่นานเมื่อกี้เราถ่ายกันแค่แบบสิบกว่านาทีเองครับ
ใช่ ใช่
ใช่
ส่วนใหญ่จะไม่เกินครึ่งชั่วโมง เน้นความ real ประทับใจทุกคนเลย เพราะว่าทุกคนที่มาถ่ายเนี่ย คือเขา nice มากแบบ nice กันทุกคนจริงๆ แล้วก็ทุกคนเหมือนแบบมี sense ตลกอยู่ในตัวเองที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็นเขาเพราะเขาอาจจะยังไม่ปล่อยออกมา
ถูกต้อง
แต่พี่มอสเนี่ย ดึงให้ทุกคนตลกออกมาได้
ใช่ ก็พยายามดึงมาเป็นกันเองจะได้แบบสนุกสนุก
อืม ไม่เคยฝันเลย ไม่เคยคิดเลยว่าจะแบบได้มาอยู่จุดนี้ เพราะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบไกลตัวเองมากๆอะไรเงี้ย
เคยฝันว่าแบบตัวเองอยากจะเป็นแบบดาราแต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นจริง
อืม
เพราะว่ามันยากอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
คือทางฝั่งของคุณมอสเนี่ยเขาเป็นคนเหนือ
ครับ
คุณมอสเจ้าจำคุณปี้ได้ก่อคุณปี้ก็เป็นคนเมืองเหมือนกันนะคิวทองเงินต่างๆเนี่ยอย่าลืมให้คุณพี่บ้างนะคะเป็นญาติเขาเฉย <laughs> เขาคิวทองเขาคิวทองมากนะคะก็เก่งมากนะคะปรบมือให้กับคู่นี้เลยจ้า
เขาเหนือเหมือนกันเออ จริงๆต้องแสดงความยินดีนะฮะคนเก่งต้องมีที่ยืน
ใช่แล้ว
นะ นะฮะยินดีด้วยนะครับ